วิธีใช้กฎแรงดึงดูดของ Jack Canfield ตอนจบ ก่อนที่จะไปฟังหนังสือเสียง อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของครูบุ้ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เครื่องมือที่สาม ทัศนคติ ทัศนคติที่คุณมีต่อทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ มีผลต่อชีวิตคุณมากๆ และสิ่งที่คุณควรจะเลือก คือทัศนคติที่เป็นบวก เพราะทุกๆเหตุการณ์ที่คุณประสบ ถ้าคุณคิดบวก คุณสามารถเปลี่ยนทัศนคติที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ความจริงที่เราเผชิญไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เราคิดที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้น เพราะมันจะกำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิตของเรา ทัศนคติที่ลบๆ เช่น การบ่น การคร่ำครวญ หรือตำหนิ จะทำให้คุณตกเป็นเหยื่อ มันจะทำให้คุณจิตตก พลังงานที่ส่งออกมาจะเป็นพลังงานที่มีความถี่ต่ำ คุณจะติดกับอยู่กับการใช้ชีวิตแบบลบๆ เพราะพลังงานที่ส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันที่เป็นลบนั้น จะสร้างอนาคตที่เป็นลบแบบเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะอะไรที่เราพูดและคิดถึงมันซ้ำๆ มันจะเกิดขึ้นจริง แต่ในคนที่มีทัศนคติบวก จะเป็นคนที่มีความสุขเสมอ พลังงานที่ส่งออกไปก็จะมีความถี่สูง สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณง่ายๆ เพราะคุณกำลังสร้างชีวิตที่ดี ความสุข และการกระตือรือร้น การขอบคุณ ชีวิตของคุณในปัจจุบัน จะทำให้คุณมีอนาคตที่สดใสและยิ่งใหญ่ได้ คุณจะมีความสุขเท่าที่คุณตัดสินใจเป็น ดังนั้น คุณต้องอยู่ใกล้คนที่คิดบวก เขาจะสนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ คุณจะพัฒนาและก้าวหน้า แล้วเขาจะตบมือให้กับความสำเร็จของคุณ คุณสามารถอยู่ในกลุ่มเล็กๆที่มีความสนใจและเป้าหมายเดียวกัน พลังงานแห่งจิตที่สูงจะทำให้คุณเติบโต และได้ผลลัพธ์ในเวลาอันสั้น การแบ่งปันแนวคิด การช่วยกันแก้ปัญหา มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ รวมถึงแรงบันดาลใจ จะเป็นเครื่องมืออย่างดีที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็ว แล้วเราจะรับมือกับคนที่คิดลบได้อย่างไร อย่างแรกเลย คุณต้องรู้ว่าคุณไม่มีส่วนรับผิดชอบในการเติบโตหรือการสำนึกรู้ตัวของเขา คุณเป็นได้แค่ตัวอย่างที่ทำให้เขารู้ถึงการรักษาพลังงานการสั่นสะเทือนที่สูงเท่านั้น คุณไม่สามารถสอนอะไรเขาได้ ถ้าเขาไม่พร้อมหรือไม่เต็มใจที่จะเรียนรู้ แต่คุณต้องรู้ว่าไม่มีใครมีความคิดลบที่สมบูรณ์แบบ ให้คุณมองหาสิ่งที่ดีในตัวเขา แล้วขอบคุณสิ่งนั้นที่เขามี บอกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่คุณชื่นชอบในตัวเขา มันจะสนับสนุนให้เขาแสดงถึงสิ่งที่เป็นบวกออกมา จงอย่าตัดสิน แต่ให้ใช้เวลากับพวกเขาให้น้อยที่สุด และเป็นตัวอย่างที่ดีในแง่บวก ถ้าเป็นครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก็จงหลีกเลี่ยงข้อโต้แย้ง รักษาทัศนคติที่เป็นบวก อย่ามีส่วนร่วมหรือมีอารมณ์ร่วมกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น และสุดท้าย คุณสามารถตัดสินใจว่าจะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ในชีวิตหรือไม่ เพราะทัศนคติส่งผลต่ออารมณ์ของคุณ และอารมณ์ก็ส่งผลต่อพลังงานรอบๆตัวคุณ ดังนั้น คุณจงสนองความสุขในชีวิตที่ธรรมดา จงเปลี่ยนงานประจำที่น่าเบื่อให้เป็นโอกาสสำหรับการเติบโต คุณต้องสนุกไปกับมัน ฟังเพลงขณะที่ทำความสะอาด ขอบคุณบิลค่าใช้จ่ายที่ทำให้ชีวิตคุณสะดวกสบาย แล้วทิ้งมันไปด้วยความรัก ขอบคุณความโชคดีในชีวิต แล้วคุณจะเปลี่ยนทิศทางของพลังงานได้ มองเห็นงานเล็กๆน้อยๆว่าเป็นโอกาสในการดูแลตัวเอง และช่วยเหลือคนที่คุณรัก รับมือกับทุกงานด้วยทัศนคติแห่งความสุข แล้วคุณจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิต ชีวิตคือการเดินทางที่มีความสุข จงเลือกความสุข รู้สึกขอบคุณในความรักและความเมตตา ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวก จงศรัทธาและสนุกสนาน และรอคอยสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้น การมองหาความสุขจากภายนอกเป็นเรื่องผิดพลาด เพราะความสุขเกิดจากวิธีคิดของคุณเอง คุณต้องรู้สึกขอบคุณ และซาบซึ้งกับสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณในตอนนี้ สิ่งดีๆจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม การตัดสินใจอย่างมีสติ และซาบซึ้งกับทุกอย่างเหมือนคุณได้รับพรวิเศษ อารมณ์เหล่านี้จะส่งพลังงานที่มีความถี่สูงสุด และสิ่งที่คุณขอบคุณจะถูกดึงดูดเข้ามามากขึ้น แม้แต่สถานการณ์ที่ยากลำบากและท้าทาย คุณก็จะต้องขอบคุณ เพราะเหตุการณ์เหล่านี้จะทำให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณ การเรียนรู้จะทำให้คุณแข็งแกร่ง มีความรู้และเฉลียวฉลาดได้ ความท้าทายทุกอย่างคือโอกาส สำหรับการเติบโตและก้าวหน้า การรู้สึกขอบคุณจะป้องกันคุณดึงสถานการณ์แย่ๆเข้ามา การขอบคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ให้คุณลองพกเหรียญหรือก้อนหินเล็กๆ ที่มีความหมายไว้ในกระเป๋าทุกวัน เมื่อคุณล้วงกระเป๋าเจอ ให้คุณหยุดคิด และขอบคุณบางอย่างในชีวิต มันเป็นวิธีที่คุณจะมีสติ และซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมี มันจะยกระดับความถี่ในการสั่นสะเทือนพลังงานในตัวคุณมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่คุณทำได้คือ การจดบันทึกความรู้สึกขอบคุณ มันจะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาและเติบโตของคุณ การเขียนบันทึกแต่ละวันไม่จำเป็นต้องยาว อาจจะเขียนวันละห้าอย่างที่คุณอยากจะขอบคุณในวันนั้น มันเป็นการบันทึกเพื่อยกย่องความดีงามในชีวิต การขอบคุณก่อนนอนโดยใช้เวลา สองถึงสาม นาที คิดถึงเหตุการณ์ในวันที่ผ่านมา ขอบคุณและซาบซึ้งกับทุกเหตุการณ์ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ท้าทาย จะเป็นคน เหตุการณ์ หรือสิ่งของ ให้คุณเลือกมาห้าอย่างเช่น แสงอันอบอุ่นของดวงอาทิตย์ ลมเย็นๆที่ทำให้คุณสบายตัว คำพูดดีๆของเพื่อน หรือความรู้สึกดีๆที่ทำอะไรบางอย่างสำเร็จ อะไรก็ได้ที่คุณอยากขอบคุณ เขียนมันออกมาด้วยความซาบซึ้ง ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณทุกๆวัน รอบๆตัวคุณ จงให้เกียรติมัน สังเกต และเห็นคุณค่าของมัน มันเป็นกิจกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณทำได้ทุกวัน แล้วคุณจะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตมากขึ้น คุณจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลง พลังงานคุณจะเปลี่ยน เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นมากมาย แล้วคุณจะมีความสุขกับการเดินทางของชีวิต เครื่องมือที่สี่ การสวดมนต์และการทำสมาธิ มันเป็นการเชื่อมโยงเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกับพลังอำนาจที่มากกว่า คุณจะก้าวออกมาจากความวุ่นวายและมีความสุขจากภายใน คุณจะระลึกได้ว่าคุณเป็นใคร อะไรสำคัญ จิตวิญญาณของเราจะสงบ และปลดปล่อย ความสมดุลในชีวิตของเราจะกลับมา แล้วเราจะเชื่อมโยงได้กับพลังงานต้นกำเนิด ผ่านการสวดมนต์และการทำสมาธิ เราจะได้ยินเสียงจากภายในของเรา การไตร่ตรองเงียบๆ จะทำให้เราสื่อสารกับจิตใต้สำนึกในตัวเราได้ การสวดมนต์ทำสมาธิที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินเรา แต่เพื่อให้เราได้ยินท่าน การทำสมาธิมีหลายวิธี แต่ทุกวิธีต้องมีความนิ่งและเงียบ มุ่งความสนใจไปที่ลมหายใจ หรือบทสวดมนต์ การฝึกใหม่ๆ จิตของเราอาจจะล่องลอยและออกนอกทาง คุณต้องไม่กดดันตัวเอง เพราะมันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ วิธีง่ายๆที่คุณจะเริ่มต้นทำสมาธิคือ หาที่เงียบๆ สบายๆ ออกจากสิ่งรบกวน สิบถึงสิบห้า นาที นั่งในท่าสบาย หายใจลึกๆ ผ่อนคลาย ขจัดความคิดในอดีตและอนาคตออกไปเท่าที่ทำได้ โดยอยู่กับปัจจุบัน จดจ่อไปที่ลมหายใจที่เข้าออกร่างกาย รู้สึกถึงความเย็นและความอบอุ่นของอากาศที่ผ่านเข้าออก สังเกตความคิดที่ผ่านเข้ามา ไม่ต้องพยายามหยุดมัน แค่สังเกตแล้วให้มันผ่านไป และกลับมาที่จดจ่อ ลมหายใจ ถ้าคุณถูกดึงด้วยความคิด ให้สังเกตว่าจิตของคุณไปที่ไหน แล้วก็กลับมา เมื่อหมดเวลาให้นั่งเงียบๆ นำความคิดและความรู้สึกกลับมา ค่อยๆลุกขึ้น ผ่อนคลาย แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่น อย่ากังวลถึงวิธีการ คุณจะครองสติได้มากขึ้น เมื่อคุณฝึกบ่อยๆ เพราะการฝึกสมาธิประจำ จะทำให้คุณขจัดสิ่งรบกวนออกจากใจ ความคิดคุณจะสะอาด และเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณได้มากขึ้น เมื่อคุณนิ่ง คุณจะได้รับการนำทางจากเบื้องบน คุณจะมีลางสังหรณ์ที่ละเอียดอ่อน แล้วคุณจะรู้ได้โดยไม่ต้องคิด การสวดมนต์และทำสมาธิจะมีการถ่ายเทพลังงาน ทำให้จิตคุณว่าง ห่างจากความกังวลและคิดลบ คุณจะมีที่ว่างสำหรับความยินดี ความสุข และความรัก มันจะเปลี่ยนแปลงคุณในระดับเซลล์ คลื่นสมองคุณจะเปลี่ยน คุณจะสัมผัสกับความสุขได้ง่ายขึ้น และดึงดูดความสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณสวดมนต์และทำสมาธิ คุณกำลังเข้าร่วมกับพลังงานที่สูงกว่า มันจะเปิดคุณสู่ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ความมหัศจรรย์ และเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของคุณจะเกิดขึ้น คุณจงทำมันอย่างสม่ำเสมอ แล้วมันจะพาคุณเข้าสู่เส้นทางที่ไปสู่เป้าหมายได้ ถ้าคุณเชื่อ คุณจะได้รับ เครื่องมือที่ห้า การลงมือทำ ก่อนอื่น คุณต้องเปิดใจ และสัญญากับตัวเองก่อนว่า จะทำทุกอย่างและนำทุกเครื่องมือไปใช้ การลงมือทำในทุกวันด้วยความมุ่งมั่น คุณจะต้องกวาดความคิดและอารมณ์ลบทิ้งไป รวมทั้งความสงสัยด้วย ลงมือทำทุกวัน แล้วมันจะผลักดันคุณให้ไปสู่เป้าหมาย การลงมือทำเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น คุณทำได้สองวิธีคือ วิธีที่หนึ่ง การลงมือทำแบบที่สัมผัสได้ชัดเจน เช่น คุณอยากได้รถใหม่ คุณก็ไปลองขับรถรุ่นที่คุณอยากจะได้หรือรุ่นที่คุณสนใจ หลังจากนั้นคุณก็เริ่มออมเงินเพื่อที่จะซื้อรถ มันคือการทำอะไรบางอย่างที่เป็นเหตุเป็นผล และมีขั้นตอนที่คาดเดาได้ เพราะมันเกิดขึ้นจากจิตสำนึก แบบที่สองคือ การลงมือทำจากแรงบันดาลใจ มันเป็นการลงมือทำที่เกิดขึ้นจากความเชื่อ เช่น การใช้สมุดความฝัน การพูดซ้ำ การสร้างภาพในใจ การเขียนขอบคุณทุกวัน การสวดมนต์ทำสมาธิ เมื่อคุณลงมือทำสิ่งเหล่านี้ จักรวาลจะส่งแนวคิด ผู้คน โอกาส และทรัพยากรต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจ มีลางสังหรณ์ มีแรงกระตุ้นเล็กๆจากความฝัน ให้คุณลงมือทำ ความอยากรู้อยากเห็นและความสนใจ จะนำทางคุณ มันจะเป็นการลงมือทำที่เกิดจากแรงบันดาลใจ คุณจะได้ยินเสียงจากภายใน การลงมือทำจากแรงบันดาลใจ เป็นความเชื่อจากความคาดหวังทางบวก ซึ่งถูกส่งมาจากจิตใต้สำนึก ใช้แรงศรัทธาในการขับเคลื่อน ความฝันจะเป็นจริงได้เมื่อคุณลงมือทำ คุณต้องเชื่อตัวเอง และเชื่อในกระบวนการ โดยการร่วมสร้างกับพลังต้นกำเนิด ดังนั้นคุณต้องลงมือทำ ไม่เพียงแต่ทำตามขั้นตอนที่มีเหตุผลเท่านั้น แต่คุณต้องทำตามการชี้นำจากศรัทธาและความเชื่อด้วย คุณต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และเชื่อในความปรารถนาดี ว่ามีแรงสนับสนุนจากจักรวาลที่คอยช่วยคุณอยู่ จงจำไว้ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวเท่านั้น เมื่อคุณเต็มใจลงมือทำ ความคิดของคุณคือดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน คำพูดของคุณคือการแตกหน่อ และการกระทำของคุณคือผลที่คุณจะได้รับ จักรวาลจะให้ทุกอย่างที่คุณต้องการ จงคาดหวังกับทุกความสำเร็จและทุกคำตอบที่คุณต้องการ ความสวยงามและอุดมสมบูรณ์เป็นของคุณโดยกรรมสิทธิ์ ซึ่งคุณจะต้องมีที่ว่างสำหรับมัน ความฝันและความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง เมื่อคุณเต็มใจลงมือทำทุกเป้าหมาย ทั้งภายนอกและภายใน คุณจะต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตประจำวันคือ เพ่งจิตไปที่เป้าหมายอย่างน้อยวันละห้านาที หลับตานึกภาพที่คุณต้องการ ทำสมุดความฝัน จดบันทึกคำขอบคุณ ใช้เหรียญสะกิดใจ และพูดย้ำ มันจะสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนสนามพลังงานรอบตัวคุณให้เป็นบวก คุณต้องนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ทุกวัน และใช้มันจริงๆ เริ่มจับอารมณ์ลบของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะรู้ตัวและย้ายมันออกไปจากความรู้สึก มุ่งไปที่ความยินดี ความสุข และความคาดหวังในแง่บวกแทน ขอบคุณทุกๆอย่างในชีวิตเป็นประจำ เพื่อเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาล และพลังจากจิตใต้สำนึก ลงมือทำทุกวันให้สอดคล้องกับเป้าหมาย มีสติ ไว้ใจตัวเอง และทำตามแรงบันดาลใจ รู้ว่ากฎแรงดึงดูดกำลังทำงานกับคุณ แล้วทุกอย่างในชีวิตคุณจะง่ายขึ้น กอดอนาคตของคุณที่คุณมุ่งหมายไว้แน่นๆ รักษาความตั้งใจและการกระทำของตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิต อย่ากลัว แต่จงสนุกไปกับมัน ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ไม่เพียงเชื่อว่ามันเป็นไปได้ แต่ต้องเชื่อว่ามันกำลังดำเนินอยู่ เครื่องมือสุดท้าย ความเชื่อ เมื่อคุณเตรียมดินและหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป คุณจะต้องบำรุงเลี้ยงดูมันให้มันเติบโต ด้วยศรัทธา เชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ แม้คุณจะไม่รู้เส้นทางที่แน่นอนสู่ความฝัน แต่จักรวาลจะทำให้มันเปิดเผยตัวออกมา จงเต็มใจลงมือทำ ยึดมั่นในความฝัน แล้วกฎแรงดึงดูดจะทำงาน พาคุณไปสู่ความจริง จงมองเห็นอนาคตของคุณ รู้สึกถึงมัน และเชื่อ แค่คุณก้าวออกมาด้วยศรัทธา คุณจะมองเห็นบันไดขั้นแรก นี่คือกุญแจทั้งหมดที่คุณได้จากการฟังวิธีใช้กฎแรงดึงดูด คุณจงนำมันไปใช้เพื่อนำพาชีวิตตัวเอง ด้วยความปรารถนาดีจากครูบุ้ง และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ